พี่น้องขับรถวันแรกนะครับ โอ้โห ประเดิมในการตรวจเยี่ยวนะครับผม เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ ผ่านแน่นอนอยู่แล้วแหละ ไม่ต้องลุ้นหรอก เนาะไม่มีอะไรนะฮะ ตรวจเยี่ยวนะครับ สวัสดีครับ มาเด้อพี่น้อง กินข้าวครับผม ตอนนี้ก็ได้สถานที่กินข้าวแล้วนะครับ วันนี้มาเป็นคนละขับนะครับผม เป็นพลขับ เดี๋ยวจะเดินทางนะครับ ไปที่อำเภอเดชอุดมนะครับ ก็คือไม่ได้ขับคนเดียวนะครับ ก็วินเนอร์ก็จะรับช่วงต่อในตอนกลางคืนนะครับ เพราะว่า อาจารย์นักดนตรีท่านอื่นๆก็ ที่ขับได้ก็เพิ่นจะบ่ชินในทางในตอนกลางคืนนะพี่น้อง จะบ่ชินในตอนกลางคืน ส่วน อุ้ยใครเฮีย โอ้ปวดตัวนะ ส่วนวินเนอร์เนี่ยจะชินในตอนกลางคืนนะครับ เพราะว่า แต่ก่อนเนาะเรามาเรียนเราอะไรแล้วก็เคยเอารถขับเดินทางกับยโสบ่อยครั้งนะครับ ก็ขับกลางคืนบ่อยนะครับ ขับกลางคืนดูพี่น้องก็เลยชินก็อาจสิบ่ค่อยง่วงปานใดนะครับ อาจารย์นักดนตรีเพิ่นนั่นเพิ่นบ่ค่อยชินในการเดินทางในตอนกลางคืนนะครับผมพอถึงตอนเช้าวินเนอร์ก็สิเปลี่ยนน่าจะเป็นให้อาจารย์บิวนะครับ เพราะอาจารย์บิวเพิ่นตีหลายเพลงนะครับผม ก็นะครับ มามาน้อง มาสวัสดีพี่น้องเพิ่นแหน่นี่ถ่ายคลิปถ่ายคลิป
สวัสดีครับสวัสดียามดึกครับ
มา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 
โอ้
ฮะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
โอ้นี่มันคือบ่ขายวะเนาะ
นี่ดิมันต้องเขาสดๆนี่แซ่บเด้
ขายคือสิแซ่บเนาะ พี่เนยได้หยังกินนี่พะแนงบ่
พะแนงพะแนง
พะแนงไข่เจียวติ
ใช่
โอ้
ต้องเติมพลังก่อนดิบ่มีง่วงรุ่นนี้
แม่นบ่
อ่า
มึงง่วงมึงก็กินกับคุย
อีหลีอะ
บัดนี้แม่นบ่รู้ล่ะติ
<laughs>
<laughs> กินแล้วหลับก่อนไอ้เนอบ่ไหวเดะอยู่เป็นหมู่ไอ้เนอล่ะบัดนี้
อืมหลับเลย หุงข้าวบ่ใส่น้ำบ่นี่แข็งอีหลี
เอ้ามันต้องใส่น้ำพร้อมบ่
บ่เอ้า
โห
แซวแซว
คือว่ามันต้องใส่นำ โอ้สภาพแหม
ของบ่
ฮะ
สภาพเจ้าของบ่
แม่น บ่ได้อะ มาออกช่องดังจั่งใดสภาพแนวนี้
อืม ใส่ฟิลเตอร์ให้อยู่
มาเด้อครับ เวลาเท่าใดบ่แม่นตีสองกว่าแล้วบ่อ้าย
ประมาณประมาณ มาครับผมขออยากกินข้าวก่อนครับ จานนะมา
เรื่องผู้บอก
ฮะ เปิดแล้วบ่
ไม่อยู่หว่า เออบ่ บ่แม่นบ่แม่นขี้เมาเนาะ
เออเอาเป็นขี้เมาเด้ บ่ขี้เมามีแล้วไง
แม่นครับ
บ่ต้องเอาดอกโอ้ไปไหนน้อง
รอดรอดรอด
รอดไหมเนี่ย โอ้โหพม่าหรือเปล่าเนี่ย เขาถามว่า
ง่วงนอนไหม
มีมีพม่าวะ
ฮะ
พม่ามีพม่ากับเขมรบ่แต่ว่า
ง่วงนอนเว้ย
<laughs> โอ้ตรวจเหี่ยวครับมือแรกกับปวดเหี่ยวเลยว่าสั่น
หมานหมานหมาน
เอ้ยตรวจเหี่ยวเลยหมานหมานหมานพี่น้อง อาจารย์หน้าก็ผ่านนะครับผม สรุปเป็นอะไรครับเบาหวาน
บ่มีครับ แดกเหล้าหลาย
<laughs>
กินเหล้าเยอะเกินไปครับเยี่ยวไม่ออก
สรุปปุ๊บ
แต่ปวดขี้ มันแต่ตัวเดียวแต่ปวดขี้
<laughs> มาครบแล้วบ่
เสื้อกันหนาวมาใส่กันโอ้ยหนาวเว้ย
หนาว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 พี่น้อง นะครับผม ไม่มีต่างด้าวนะฮะรถเรานะครับผม มีแต่ต่างถิ่นนะครับมาจากบ้านหินเหล็กไฟทั้งนั้น <laughs> โอเคพี่น้องเดี๋ยวเราจะ เดี๋ยวรอ อาจารย์นัทนะครับแล้วก็อาจารย์เบียร์ อาจารย์บิวนะครับผมเดี๋ยวก็จะได้เดินทางกันต่อนะครับผมขอบคุณเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับผม ถือว่าเป็นการดูแลประชาชนเนาะเพราะว่า ยาเสพติดนี่ก็เป็นสิ่งที่บ่ดีนะพี่น้อง ถือว่าดีใจนะที่มีด่าน นะครับผมโอเค เป็นไงอาจารย์
สวัสดีครับ ตรวจฉี่แป๊บนึงครับ
<laughs> จะฉี่แป๊บหนึ่งครับ
ออกได้แล้วก่อน
กำลังละ ไม่รู้ว่าหอเสียกัน
ว่าเราใส่
เฮ้ยขึ้นมาครบทุกคนอยู่มาแล้ว
โชเฟอร์โชเฟอร์หลุมรอห้อง
จะว่ามันครบตัวอี
เฉือน
พม่าหรือเปล่าเดี๋ยวพม่าหรือเปล่ามีคอมเมนต์ไหม
เขมรครับ
มีแต่ล่าวมาสิ
มีแต่ลำอ้อยต้อย
มีแต่ลาวไอ้ต้อย อ๋อมาครบทุกคนมาครบทุกคน
ยังไงอ่ะสีม่วงหรือเปล่า
พอได้เวลาปวดเยี่ยวพอดีเลยนะ คือแบบว่าเต็มทีเลยนะ
เกือบเป็นหล่นแก้วเมื่อกี้เพื่อนกันเลย พี่น้อง
เดี๋ยวก็ได้เจ้า
ไอ้ปุ้ยปลาอ่อยดิ
เจ็ดป่ะสารผิด
อุ้ย เร็วๆโอ้ไม่ใช่มือไปโดน ครบอยู่บ่เฮาสมาชิกบ่แม่น
ดีนะดี
ผม
ดีนะบ่ตรวจเราอะ
อ่า
<laughs> หัดจวนเราดิ เหลือแต่คนครับ กับอาจารย์บิว ตรวจเราก็น้องมิกแล้วไปก่อนหมู่
ปิดประตูใช่ไหม ปิดประตูไหม
มิก
ปิดประตูนี่นะ ดู กี่เราเบิ้ลเรียนแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวจะนั่งเป็นเพื่อนพี่เน่นะ <laughs> เดี๋ยวจะนั่งเป็นเพื่อนพี่เน่พะนะ โอ้โหพี่น้องนะครับน่าจะเห็นบรรยากาศเนาะ นะฮะเมื่อกี้เป็นบรรยากาศในการ ตรวจฉี่นะครับผมก็ มาเป็นพลขับวันแรกนะครับก็ โดนรับน้องซะแล้วนะครับ แต่ไม่มีปัญหาอะไรนะครับผมทุกคนบนรถ นะครับรวมถึงอาจารย์นักดนตรีนะครับผมรอด ปลอดภัยทุกคนนะครับไม่มีอ่าใครมีสารเสพติดแน่นอนนะครับผม clean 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 แน่นอนนะครับวงแสงทองฟินแลนด์ clean แน่นอนนะครับเรื่อง ยาเสพติดนี่บ่มีแน่นอนนะครับ ก็ พี่เนยน่าจะถ่ายคลิปไว้ประมาณนี้นะครับผมก็ขอบคุณนะครับ ทุกการกดไลค์กดติดตามนะครับกดแชร์ให้วินเนอร์ด้วยเด้อนะครับคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับคอมเมนต์เข้ามาได้ ติชมเข้ามาได้นะครับผม ขอบคุณนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันนะครับงานเดชอุดมนะครับผม หนังงอคอหักเบิดสุคนเลย
กินเราได้แต่ไปวะ ตำรวจถูกจับ